มี ID มาขายใหม่แล้วนะฮะ หลังจากที่ ID ตำนานธนูโรบินก็เจ๊งกันไปนะฮะเพราะโดนจี ไปเปลี่ยนชื่อไปแบนเราผ่านไปเรียบร้อยไม่สนใจนะนั้นนะฮะ เรามาดูอันนี้กันดีกว่าว่าID นี้3ดอก3จุดนี้นะฮะชื่อ Quiet นะฮะ มีของอะไรดีๆบ้างเราไปดูที่ฮีโร่กันก่อน ฮีโร่ก็เยอะแยะนะฮะมี rare มี Perfect Pack มีอะไรเยอะแยะนะฮะ ดูกันนะฮะ เรื่อยๆ มีไม่ถาวรด้วย อีโวกันไปหลายตัวแล้วนะฮะ เยอะจริงๆนะฮะถาวรพรีเมียมอะไรมีนะฮะ เอาไปถึงก็พร้อมเล่นนะโอเคนะนี่คือตัวถาวรทั้งหมด เดี๋ยวเราไปดูที่เกียร์กันบ้างนะครับ เกียร์ก็ ไปดูผ่านสกินเกียร์นะครับ อาวุธก็ตามนี้นะฮะ บวก25ด้วยเมดไฟอีโวแล้วด้วย เสื้อก็มาดูกัน โอ้อาคานิสเดี๋ยว มาเป็นแผงอีกแล้วนะฮะอาคานิส จะเยอะไปไหน โอ้มีเสื้อสกาบวก25ด้วยน้ำแข็งไวโคตร นี่ก็บวก25นะฮะสไตรเกอร์ โอเค อันนี้ของดีนะฮะคาร์ซี่มีก็โอเคมีเสื้อ เซิร์ฟเอาไว้ไล่ได้อยู่ มาดูที่หมวกกันบ้างโซโลน่าจะเยอะ นั่นไงกูกะแล้วเพียบเลยนะ4ใบมีบวก11นะฮะ โอ้โหหูแมวมาเป็นลังอีกแล้วบวก16โหนี่ไปบวก17มันทำไมเนี่ยสงสัยเล่นไมเคิล บวกทีม มีหมวกอมด้วย โหนี่บวก20เลยสงสัยเปิดไอ้กล่อง20ได้มานะฮะ หมวกโซ่ด้วยโอ้หรูหรา หมวกแจ็คด้วยแจ็ค2014ด้วยเท่ ไม่ธรรมดานะเนี่ย ของอย่างโหดนะฮะแจ็ค2014นะฮะ นี่ก็เป็น ID ที่น้องฝากขายมาเหมือนกันนะฮะช่วงนี้แบบฮิต รับจ้างฝากขายอยู่นะฮะ แล้วเดอะเกรทปล่อยคลิปไปเดี๋ยวก็ขายออกขายออกเร็วไง เขาเลยฝากขายกันเยอะหน่อย อีฟิกไม้นะฮะหลังไม้บวก25ซะอย่างนั้น โอ้โหปีกฟินิกบวก25ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวไอดีนี้ ของหนีมีครบนะนี่มาเป็นแผงอีกแล้วนะฮะหลังใบโอ้โหสองแถวไปแล้วสองแถวครึ่งเวรกรรมทำไมมันเยอะอย่างนี้ หลังปากกาบวก10เอาไว้ไล่นะฮะ นี่หลังเป็ดหลังเป็ดของเด็ดนะฮะหลังเป็ดบวก10นะฮะ ก็ ไอดีนี้ก็ขายกันอยู่ที่ 7,000 นะครับ เดี๋ยวไปดูที่สัตว์เลี้ยงมีอะไรไหมไม่มีมั้งอ้าวเอ้ยของดีนะเนี่ย มีไดแอดนะฮะ level max ด้วย ของดีเนี่ยของดีเนี่ยโหสัตว์เลี้ยงดีๆเยอะนี่ว่า3ตัวเนี่ยสัตว์เลี้ยงซันเคก็ยังไม่ได้ไปบวกอะไรนะฮะ แต่มีไดแอด max นะฮะ max level นะฮะ speed 20โอ้โหใส่พลิ้วนี่ซื้อไปนี่คุ้มนะฮะ แต่คือเหลือไม่มีอะไรมั้งเหรียญก็ขำๆป่ะวะเดี๋ยวไปดูอีกทีดิ เล่นตัวอะไรเป็นหลักวะเนี่ย เหรียญเหมือนจะ ไม่มี all7 ป่ะวะคุ้นๆ ตัวหลักไม่รู้ตัวอะไรเหรียญน่าจะใส่ตัวหลักอยู่นะฮะ ไม่มีว่ะ มาอีกป่ะวะ ไม่มีเหรียญไม่มี น่าจะบิงโกได้มาบ้างนะ หรือใส่หง ไม่รู้อะไม่มีมั้งเหรียญอะแต่ก็โอเคนะฮะ 7,000 ได้เท่านี้คุ้มละ ยศก็3ดอก3จุดไปแล้วนะฮะสนใจติดต่อที่เฟซ The Great เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ว่าติดต่อ The Great ทางเฟซเนี่ยลิงก์ยังไงอะไรยังไงติดต่อทางเดียวนะฮะคือทางเฟซ The Great นะฮะ โอเคครับสวัสดีครับ